ทุกคน คือฉันนะเอากล้องมาเว้ย ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมกดเปิดแล้วมันไม่เปิด ลืมใส่แบตผักกาดใช้ซิมไม่ได้ เพราะว่าเครื่องผักกาดมาจากอเมริกา
มาดูมือถือเขาเล่นๆลองจับจริงๆ
เขาให้เราลองจริง นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ข้างหลังของตึก Burj Khalifa นะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็กำลังจะออกไปกินข้าวนะ
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8 โมงของที่นี่
แดดแรงมากครับ
ใช่แดดแรงมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆอะอัดคลิปนี้ไว้แล้วตั้งแต่วันแรกที่มากินข้าว แต่ทีเนี้ย
ลืมกดใหม่
ไฟล์ไม่มีเสียงนะคะ ก็เลยต้องไปอัดใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เราใส่ชุดเดิมอยู่แล้ว เราใส่ชุดเดิม
ใช่ใช่
หน้าเหมือนเดิมนะคะ
พอดี ทีมเทพอะครับ
เออ
ชนะไป5-0เมื่อคืน ก็ไม่ได้อะไรมากแบบใส่ไปขิงแน่นๆอย่าเจอเด็กแมนยูก็แล้วกันครับ
เออก็นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วเราก็จะไปกินข้าวนะคะ แล้วก็
ใช่
จะถ่ายข้าวของนี้ให้ดูนะคะ จุ๊บๆ
นี่ นี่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 โอ้โห
อร่อยมากนะคะ ที่ไทยไม่มีกินนะคะ
อย่าย้ำ
บอกเลยนะคะ
เดี๋ยวมีคนได้อยู่ดูไบต่อ
ถ้าสมมติว่าเงินเหลือก็คงจะอยู่ต่อนะคะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงนี้เงินน้อย
อุ้ย มีคนตามมาจากตำรวจครับ
อ้วนก็ตามเข้ามาเถอะ
เลิกไป
ทุกคนเรากำลังจะออกไปทัวร์กันแล้วเย้เย้เย้
ไม่ครับเราจะไปว่ายน้ำกันในชุดนี้ครับ
ใช่เราจะไปว่ายน้ำกันนี่คือ swimming pool แต่เราแต่งตัวแบบว่าไม่เหมาะกับการว่ายน้ำเลย
แต่งตัวแม่งไม่เข้ากับสถานการณ์อะ
เออ ทุกคน I love how they like อาบแดดแล้วแบบไม่กลัวดำอ่ะ คือถ้าเป็นคนไทยก็คือกลัวดำตายห่าไปแล้วทุกคน
เออ คือของเรามาที่นี่ก็คือแบบเลิกลักอะ
เออดีทาครีมกันแล้วทาครีมกันแดดอีกอะแต่คือเขาแบบเขา enjoy มากอะ I love it อะ
ของเราทำไม่ได้ <laughs> ของเราคือเจอกรุงเทพนี่ก็แบบยอมแพ้แล้ว
เย้ จริง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไป MRT นะคะแล้วเราก็จะไป World Trade ใช่ไหม
ใช่ครับไปตึกโปรเจกต์
ใช่เพื่อที่จะไปเอาบัตรเข้างานนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อรองเท้าใหม่ แล้วก็เราจะไปเดินซื้อซิมด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกัน ทุกคน คือฉันอะนะเอากล้องมาเว้ย ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมกดเปิดแล้วมันไม่เปิด ลืมใส่แบต ทุกคน
เปิดวันแรกอย่างประทับใจครับ
ทุกคน ก็ไม่เป็นไรใช้กล้องมือถือไปก่อนนะวันแรกอะก็เดี๋ยววันที่สองจะใช้กล้อง
ตัวนี้
ให้นะ
อ่าฮะก็ <laughs> แบกฟรีครับแบกฟรี
ก็ ใช่ค่ะทุกคนหนักฟรีเลยเยี่ยมยอดทุกคนเยี่ยมไปเลย
โอเค นี่นะฮะคอนเทนต์วันแรกปุ๊บ
คอนเทนต์วันแรกเลยนะคะ
มาปุ๊บก็มีอะไรให้เล่นเลยนะฮะวันนี้ ก็ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ
ตอนนี้เรากำลังไปที่ตึก World Trade นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาบัตรเข้างานอวกาศของพี่กรณ์เสร็จปุ๊บเราก็จะไปซื้อนาฬิกาไม่ใช่ เราจะไปซื้อรองเท้า
รองเท้ารองเท้า
เพราะว่ารองเท้าผักกาดอะมันกัดเท้ามากๆเลยนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะไปแบบว่าไปซื้อซิม เพราะตอนนี้ไม่มีซิมใช้นะคะ
จริงครับ
คุยกับใครไม่ได้เลยนะคะ
จริงครับ The Expo 1 Platform 2 เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราจะต้องขึ้นไปเส้นนี้แล้วเรา
อ๋อเราไปเอ็กโปเลยเหรอวันเนี้ย
ไม่เราจะไปแค่ตรงนี้แต่มันเป็นสายที่ไปทาง Expo
อ๋อโอเค
เหมือนท่าเนี่ยเราจะไปสนามบิน
เราไป
ทางนี้
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ <gasps> แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมาก
เรากำลังจะเข้าไปรับบัตรสื่อนะคะ เพื่อที่จะได้เข้างาน
IAC
IAC นะคะนี่
ครับข้างในแอร์เย็นมาก ก็จะเห็นว่าทุกคนกำลังจัดงานกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปรับบัตรก่อนเรามาขิงกัน
ทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะนี่
นี
่
ไปครับบัตรวี
เท่มากคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟของ Burj Khalifa นะคะ
ใช่
ตึกที่สูงที่สุดในโลกใช่ไหมเธอ
ใช่แล้วครับก
และ
็
เราจะไปหาอะไรกิน
ใช่คือเรามา Burj Khalifa เพื่อไปเดินห้างที่อยู่ข้างๆ Burj Khalifa ครับ
ถูกต้องแต่เราจะไปดูความสูงของมันว่าคือตึกไหนตึกนั้นหรอ
เพราะเราหิว
เราถึงดูไบมอลล์แล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปเดินข้างในกัน ดูซิว่าจะได้อะไรกิน ทุกคนพี่กรณ์บอกว่าอันนี้เป็นร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมวัน
เออน่าจะใช่
เชื่อหรอกน่าจะใช่ใช้คำว่าน่าจะด้วย
ก็ดูขนาดแล้ว
เฮ้ย ประกาศซื้อซิมของพี่กรณ์
อ่าฮะ
ประกาศซื้อซิมราคา 99ที่นี่ 1,100 บาท
ก็ตีเป็น 1,000
ผักกาดใช้ซิมไม่ได้เพราะว่าเครื่องผักกาดมาจากอเมริกาสาวมาจากอเมริกา
บาท
ก็เลยตอนนี้ก็เลยหาวิธีการ unlock โทรศัพท์อยู่นะคะซึ่งเขาบอกว่าถ้า unlock ทุกอย่างในโทรศัพท์หาย
เนี่ยตรงนี้
ใช่ กูจะร้องไห้
ซื้อซิมมาใช้ไม่ได้
คือตอนที่ซื้อเครื่องอยู่อเมริกาก็เข้าใจแบบเฮ้ยเครื่องอเมริกาแม่งเท่ว่ะเฮ้ยแม่งถูกกว่าของที่ไทยอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอะไรเราก็ซื้อ ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาขนาดนี้สาว กลับบ้านไปจะซื้อโทรศัพท์อันใหม่จะบอกหมามาซื้อโทรศัพท์อันใหม่ ทุกคนคือแบบ มันมีแคลร์ที่กูไปเจาะหูรูแรกอะทุกคนแล้วกูประทับใจมากแล้วกูแบบจะไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้เพราะว่าคือมันจะมีแบบ scrunchie อะไม่ใช่ว่าเขาเรียก scrunchie หรือเปล่าที่มัดผมอะทุกคน แล้วแบบมันที่นั่นอะที่เดียวที่ดีอะบอกเลยนะทุกคนต้องไปซื้อค่ะ
อืม
เรามาถึง food court แล้วทุกคนมันมีเวนดี้ด้วย ทุกคนที่นี่เหมือนสวรรค์ สวรรค์ของคนรักอาหารอเมริกานะคะ ทุกคนมันดีมากๆเลยอ่ะ
คือแบบ
เรากินอะไรดีอะ
เป็น นั่นดิให้เลือกเลยครับเวนดี้ป่ะล่ะ
มี KFC แต่เราไม่กิน KFC อะไรที่อยู่ไทยจะไม่กินนะคะ
มาเราไอ้นี้ได้เลยครับ
ทุกคนตอนนี้หนูอยู่ food court หนูรู้สึกเหมือนหนูได้กลับไปอเมริกา again มันแบบมันเป็นสวรรค์ของเด็กอ้วนอะแต่ว่ามีแต่เบอร์เกอร์ คือตอนอยู่อเมริกาก็กินแต่เบอร์เกอร์แหละเพราะไม่มีอย่างอื่นกินแล้ว แต่แบบพอมาอยู่ที่เนี่ยเราก็แบบคาดหวังว่าเราจะได้กินแบบอาหารอาหรับอาหรับหน่อยอะแต่แบบ เราก็ไม่กล้ากินอาหารอาหรับเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะรสชาติยังไงด้วยความที่มันไม่ใช่บ้านเราเนาะเราก็ไม่คุ้นชินอะแต่แบบ ทุกคน หนูเจอร้านที่หนูแบบไม่เจอที่ไทยแล้วหนูมาเจอที่นี่แล้วหนูแบบว่าไม่กลับไทยได้ไหม อยู่ที่นี่ต่อเลย แต่ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าพอดีว่า ตังค์น้อยฉันตังค์น้อย
ใช่
ก็ตอนนี้เราออเดอร์อะไรไปคะเธอ
เราออเดอร์เป็นพิซซ่าไปครับหน้าเปปเปอโรนีกับ
เรากับ barbecue chicken นะคะ
บาร์บีคิว
เออตอนแรกก็เลิ่กลั่กกันอยู่นานมากว่าเอ๊ะ
มีคนไปหน้าตินหรือหน้าติ๊กอยู่นะครับ
ว่าแบบเออคุณพี่คะเอาแบบไอหน้าหนึ่งอะแบ่งเป็นสองหน้าได้ไหมคะไอแผ่นหนึ่งแบ่งเป็นสองหน้าได้ไหมคะพี่ก็ yes what you want เออเสร็จปุ๊บพี่ก็บอกว่าเอาแบบ thin เอาแบบหนาหรือแบบบางอันนี้ก็แบบคุยกับพี่กรณ์ละเอาแบบหนาเนาะแต่บอกเขาเอาแบบบาง
อิน
งงตัวเองมากงงตัวเองมากแต่ก็คือแก้ไปแล้วว่าเอาแบบหนานะคะ
เลิกลักเลย
ทุกคนก็เราจะมาลองกินพิซซ่าดูไบดูนะคะว่าพิซซ่าดูไบจะเหมือนพิซซ่าที่ไทยหรือเปล่า ทุกคนพิซซ่ามาแล้ว
ว้าว
อันนี้ก็คือขนมปัง garlic ใช่ไหมก่อน
ใช่
ใช
ครับ
่
นี่มีไฮไลท์ตรงนี้บอก handcraft by chef ระบุชื่อเชฟอะไรให้เรียบร้อยเลย คือเหตุผลที่เรา custom หน้าได้เพราะเชฟเขาจะไอ้นี้เลย สุดยอด นี่
ไปค่ะทุกคนลงมือ ก็ไม่ได้นะ
อืม
อร่อยนะ
ชีสดีมาก
ถ้ามีผักก็จะอร่อยนะทุกคนแต่พี่กองไม่ชอบ
เราเอาผักออกไปไง
เหรอ
เราเอาผักออกกันนั้นอะมันเป็นผักอันเดียวเหมือนเป็นพริกหยวกปลานั่นนะ
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันคืออะไรก็ไม่รู้ที่รู้ว่ากินแล้วไม่อร่อยแน่นอนก็เลยบอกว่าไม่เอา
โอเค
ก็เลยไม่มีผักเลยนะทุกคนแต่อร่อยมาก
อืม ใช่
ทุกคนจะให้ดู react พี่ก่อนนะ คืออร่อยทุกคนมันอร่อย
อร่อยจริง ลืมพิซซ่าลืมพิซซ่าที่นู่นไม่ได้เลยอ่ะ
ร้านก็ ถ้าใครมาที่ดูไบมอลก็มากินร้านนี้ได้นะ เดินมาตรงๆมาเดี๋ยวก็เจอเองแหละ
เมื่อกี้เจสโลแกนว่าอะไรไปครับ
The freshest ice cream you will ever have. I trust you. Don't make me regret it. อะไรไหมคะคุณกันทอง
แค่หิวไม่มี
นี่ขนาดเมื่อกี้กินพิซซ่ามาแล้วคนเดียว5 ชิ้นนะทุกคน หนูกินไป3เอง
อุ้ย ว้าว
<laughs>
ไม่รู้
แต่ไม่หรอกหนูอิ่มหรอกไงหนูก็เลยพี่กรณ์กินไง
อืม ไม่อร่อยครับ
หมายถึงวาฟเฟิล
อืม พูดได้เหรอ
พิซซ่า
อ๋อ
พิซซ่าไง
ใช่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 อะไรเหรอใครพูดอะไรไม่มีไม่มี
Oh, I want it, I want it, I want it.
Can I win the lottery this round? I will tell Mama that I want it all.
มาดูมือถือเขาเล่นๆลองจับจริงๆ
เขาให้เราลองจริง
เป็นทองแท้นะฮะ 24 กะรัต
เชี่ย แค่มันคือเคสใช่ไหมไม่แค่เคสใช่ปะ
ไม่ใช่เคสมันคือเครื่องที่
เชี่ยมันคือเครื่องอะไรหรอ
เคลือบทองไปแล้ว
Oh, that one please.
This one?
Can I touch it?
Hmm?
โอ้ยทุกคน
Don't drop it.
Don't drop it. Oh my god,
<laughs>
that's expensive. A little bit.
But it's the like the actual phone with the gold plating.
<laughs> The gold. Oh.
Yeah.
Someday I will buy it
Okay. <laughs>
when I have money.
Come back here to buy.
<laughs> Yeah. <laughs>
<laughs> Okay.
Thank
Anything else?
you.
You want to buy, buy because everywhere is corona.
<laughs>
So we cannot tell tomorrow we will
Oh,
here and all.
<laughs> yeah.
So
<laughs>
every day enjoy
Okay.
like that.
<laughs> Yeah. Thank you.
ทุกคนคะบีกำลังจะไปที่ Waterfall นะคะ ก็คือน้ำตก ใช่ไหม
ใช่
ใช่เราก็ไปน้ำตกนะคะทุกคนคือเดินมาทั้งวันเหนื่อยมากอยากจะกลับห้องแล้ว แต่ว่าตอบห้องยังไม่ได้นะคะ เราก็ต้องไปแบบให้สุดก่อน แล้วก็นอนตายพรุ่งนี้นะคะ
อ่า
ยามยอด ทุกคนตอนนี้เรามาถึง Waterfall แล้วนะคะ นี่เห็นเปล่า ทุกคนมันสวยมากเลย อย่าไปโฟกัสที่หน้าเราโฟกัสที่ตึกข้างหลัง ทุกคนการมาดูไบคือไม่ใช่การ vlog ของผักกาดค่ะจะเป็นการ vlog ทัวร์ดูไบนะคะ นี่ ทุกคนหนูตื่นเต้นจากที่หนูเหนื่อยหนูหายเหนื่อยเลย
จริง
โอ้
คือก่อนนะก่อนออกมานี่คือแบบเราสภาพเราคือแบบ พร้อมร่วงแล้ว
สภาพเราคือแบบไหนห้องอยู่ไหนห้องอยู่ทางไหนเราจะกลับแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ข้างหลังของตึก Burj Khalifa นะคะสูงมากๆเลย ก็ต้องเอากล้องมาอย่างนี้กันเลยทีเดียว อยากจะขึ้นเรือชมนะ แต่ลมเรือมาตั้ง500เดี๋ยวดูก่อนเผื่อวันสุดท้ายเหลือตังค์จะมาขึ้นนะ
เพื่อถูกหวยครับแล้ว
เออเผื่อถูกหวยอะไรเงี้ยเออ
จะปีนขึ้นตึกเลยอะครับถูกหวยอะ
เดี๋ยวจะแปะแปะไปก่อนทุกคนตึกข้างหลังสวยมากโทษถ่ายรูป ก็ถ่ายระหว่างอัดคลิปเลยนะคะ ทุกคนแต่หนูชอบตึกนี้มากอะ
มันคือลองนึกภาพถ้าตึกมหานครของบ้านเราใหญ่แล้วอะเอามาที่เอาสองตึกมาซ้อนกันยังไม่ถึงยอดตรงนั้นเลย
เธอ
ก็หึ
น่ารัก
แน่นอน
ก็เดี๋ยวน้ำพุเล่นแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคนตอนนี้ก็ขอไปถ่ายรูปก่อนนะโอเคบ๊ายบาย ทุกคนดูน้ำใสมากเลย ชอบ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 
นี่ครับเมื่อกี้ได้ดูสมใจ
ใช่ สวยมากสมกับการรอคอยครึ่งชั่วโมงนะคะ
ยืนขาเหน็บแบบ
จริง
มา
มาค่ะ
ได้เวลากลับห้อง
เรากำลังจะกลับกันนะคะทุกคนเพราะตอนนี้เราเหนื่อยมากเราก็จะไปเติมพลัง นอนแช่น้ำ
อ่า
แล้วพรุ่งนี้เราลุยต่อ
ใช่ครับลุยแต่เช้าเหมือนกันครับ
ใช่เพราะเหมือนเราเห็นแล้วว่าวันนี้คนมันเยอะไง
ตั้งแต่ตอนเย็น
เออตอนเย็นปุ๊บคนก็จะเริ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเราควรที่จะมาตอนเช้าแล้วก็เสร็จตั้งแต่ประมาณ6 โมงแล้วก็จะได้กลับห้องอะไรเงี้ย
เหมือนเราสลับกับเขาอะเขามาเรากลับ
ใช่เพราะไม่งั้นคนก็จะเยอะเกินนะคะ ทุกคน
ใช่ครับแล้วก็ เดี๋ยวกลับไปเนี่ยเราก็ไปดูบอลต่อนะครับ
พี่กรณ์มีดูบอลหนูมีประชุมนะคะทุกคนเยี่ยมยอดมาก
เรา1 ทุ่มเหมือนกันเป๊ะด้วยนะโอ้โหคือ1
ใช่
ทุ่มที่เนี่ยคือ4 ทุ่มที่ไทย
ใช่
คือเราลันลานตอนกลางคืนกันแบบเรารู้สึกว่ามันยังไม่ดึกเลยแต่ที่ไทยก็คือแบบจะเข้านอนกันแล้วนะครับ
ใช่
ไปก็
โอเคเราเจอกันที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันมาถัดไปเลยจุ๊บๆบ๊ายบาย
The next station is Jijiko.
المحطة القادمة هي
จีโก
The next station is
จีโก.